สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Movie Free Action by บีเอ็มซี
Movie Free Action บีเอ็ม ซีค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานั่นก็คือการชมภาพยนตร์ฟรีค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ โอ้โห ใครที่ชื่นชอบนักแสดงชื่อดังจากฮอลลีวูดคุณนิโคลัสเคจนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ กับในเรื่อง Knowing รหัสวินาศโลกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะดิฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็จะไม่พลาดค่ะอ่ะแต่แล้วนะคะเราก็จะมีในส่วนของการชมภาพยนตร์ฟรีแล้วเรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะโดยเฉพาะสำหรับท่านสมาชิกนะคะเว็บไซต์อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของการจัดนะคะนิทรรศการโรงภาพยนตร์เก่าใครที่ระลึกถึงอดีตในวัยเยาว์นะคะของการชมภาพยนตร์เนี่ยวันนี้ก็มาชมกันได้เลย นอกจากนี้เราก็ยังมีนะคะซีดีเพลง ดี วี ดี นะคะ ดี วี ดี หนังหลายๆเรื่องเลย มาจำหน่ายกันอีกด้วยค่ะ จากบริษัทนะคะ Digital Planet แอล ซี ดี เพลงและหนัง ดี วี ดี รวมไปถึงบริษัท Triple X นั่นเองที่เอา ดี วี ดี หนังมากมายมาจำหน่ายกันอีกด้วยค่ะ
ค่ะและสำหรับในเรื่องของการฉายหนังนะคะในวัยเยาว์ของเราอย่างที่คุณหญิงบอกไปแล้วค่ะวันนี้นะคะเรามีนิทรรศการต่างๆมากมายเลยจากบริษัทนะคะร้านจากกันหยกค่ะเรามาพร้อมกับอุปกรณ์การฉายหนังต่างๆมากมายเลยแล้วนอกจากนี้ค่ะยังมีทีมงานของกำธรฟิล์มโชว์นะคะเครื่องฉายหนังและอุปกรณ์ฉายหนังต่างๆค่ะสนใจก็ยังไงลองไปชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมคอหนังฟิล์มพันธุ์แท้ค่ะ มารวมตัวกันนะคะ จากเว็บไซต์นะคะ thaicine ดอท คอม นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสำหรับสมาชิกก่อนละกันที่มาในงานนี้เนี่ยจะต้องมาทำอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยค่ะ
ก่อนอื่นค่ะต้องไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะและเราจะมีนะคะของที่ระลึกค่ะให้เป็นส่วนของโปสเตอร์หนังนะคะแจกไปเลยและที่สำคัญใครบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องฉายหนังเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
อืม โอ้โห เพราะว่าเรามีเป็นฟิล์มม้วน โอ้โห เป็นฟิล์มเนี่ยแจกให้เลยคนละหนึ่งเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกกับ thaicine ดอท คอม ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีโปสเตอร์หนังแจกให้คุณอีกเช่นเดียวกันค่ะอ่ะสำหรับสมาชิกและผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรายังมีกิจกรรมการร่วมสนุกเล่นเกม โอ้โห เกมของเราเนี่ยอย่าให้พูดเลยดีกว่าค่ะเยอะมากพร้อมกับของแจกของแถมมากมาย
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วกัน
รู้ไหมคะว่าของแจกของเรานั้นมีอะไรบ้าง เป็นแบนเนอร์ขนาดใหญ่
ใหญ่มากเลย
บางคนคิดว่าเป็นแบรนด์ดื่มเพื่อบำรุงสมองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นแบนเนอร์หนังอ่าใครที่ ชอบหรือว่าอยากจะได้มีโปสเตอร์ขนาดใหญ่มากๆเนี่ยไปติดไว้ที่บ้านของคุณพลาดไม่ได้เลยกับงานในวันนี้ค่ะเอาล่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะร้อนสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศด้านในเนี่ย เดี๋ยวเรามาขอขอบคุณเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าขาด
บี เอ็ม ซี Cinema นั่นเองค่ะที่เอื้อเฟื้อให้ใช้สถานที่ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณกับเว็บไซต์ thaicine ดอท คอม นะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดเว็บไซต์ thaicine ค่ะ รวมไปถึง
People Radio นั่นเองค่ะ และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ จากอุดรธานีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าวันนี้ใครร้อน เรายังมี <laughs> ยาดมนะคะ สมุนไพรเชอเอมค่ะแจกให้ฟรีกันอีกด้วยนะคะอืม
ใช่แล้วนี่ค่ะเอาละค่ะและสำหรับ
อ่านอกจากนี้ก็ยังมี ต้องขอขอบคุณยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าผู้ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรามีเยอะแยะเลย บริษัท Yellow Yellow Studio นะคะ ที่วันนี้เนี่ยได้เอาแผ่นหนังเดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนะคะ แผ่นหนังเป็นยังไง อ่า
อย่างนี้
เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่แผ่นหนังสิ เป็นแผ่นซีดีเพลงค่ะ จากบริษัท Yellow Studio แจกให้
พี่หน่องร้องเองเลยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่า ไปค่ะ